ก็ขอกล่าวคำสวัสดี คณะสงฆ์ไทย อันเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้า หลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาทั้งหลาย ก็ผมถือว่าเป็นสหธรรมิกทุกคนที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องพ่อคนเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้า มีความเคารพรักต่อพระธรรมวินัยหวงแหนในหลัก ในพระพุทธศาสนาของเรา วันนี้ก็จะสรุปเรื่องการบิณฑบาตช่วงนี้ก็บิณฑบาตก็เลยทำคลิปบอกเลยว่า พระภิกษุสงฆ์เราทั้งหลายนะครับ หลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาทั้งหลายนะครับ การบิณฑบาตโปรดสัตว์เนี่ย ที่ใดที่มีคนพุทธ เราสามารถไปบิณฑบาตในได้ทุกที่นะครับ บิณฑบาตได้ทุกที่ที่มีคนพุทธอยู่ การบิณฑบาตเป็นการโปรดสัตว์ การบิณฑบาตได้เป็นการโปรดสัตว์ ซึ่งพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยวางรากฐานไว้ดีแล้ว การบิณฑบาตอาตมาก็ได้พูดมาเป็นนัยยะนัยยะพอสมควรจากที่การที่อาตมาเนี่ยไปบิณฑบาตสัญจรในกรุงเทพ ก็จะเล่าให้ฟังเป็นแนวสัง แนว พอรู้ ภิกษุบางรูปไม่รู้ นักบวช ทั้งเก่าและใหม่ก็ไม่รู้ก็มีหรือรู้หรือแกล้งไม่รู้ก็มี หลักพระธรรมวินัยของเราบวชเป็นพระเข้ามาต้องออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ การบิณฑบาตอ่ะ คือการทำร้ายทิฏฐิมานะ ของนักบวช ที่เป็นลูกท่านหลานเธอทั้งหลาย บางคนเป็นลูกเศรษฐีเนี่ย มหาเศรษฐีทั้งหลายเนี่ย บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ ก็จะต้องออกบวช เอ่อขออภัย บวชเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องทำตรงนี้ คือเป็นการทำร้ายทิฏฐิ ทำร้ายอัตตาตัวตนของเราโดยการไปขออาหารหยาบขอบิณฑบาตขอบิณฑบาตอาหารหยาบจากชาวบ้านเขามาเลี้ยงชีพ เป็นการปรับสมดุล ไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีวรรณะ ชั้นนู้นชั้นนี้ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน วางรากฐานไว้ให้ดีแล้ว ท่านไม่ให้มี ชนชั้นวรรณะ การเป็นมนุษย์เสมอภาคกันหมด ศาสนาพุทธเราไม่มีชนชั้นวรรณะ มีแต่การพ้นทุกข์เท่านั้น นี่คือการ ปรับสมดุลอย่างดีเยี่ยม เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งเป็น ลูกของกษัตริย์ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีขนาดไหน เป็นลูกกษัตริย์ ขี่ม้าคตกะออกไปบวชที่แม่น้ำเนรัญชรา ถือบาตร สมัยนั้นกันบาตรไม้ ออกโปรดญาติโยมขอญาติโยม ไปตามหมู่บ้านคนยากคนจน ท่านทั้งหลาย โปรดเมตตา ให้ทานแก่ข้าด้วยเถิด ทำไมท่านต้องเอ่ยคำนี้ ก็ลองตึกตองเอา ท่านสุทโธทนะผู้เป็นบิดาเห็นลูกมาขอทาน เอ้าลูกพ่อ ทำไมต้องทำตัวตกต่ำถึงขนาดนั้น ต้องไปขออาหารหยาบ ซึ่งแต่ก่อนก็เคย อยู่ในวัง ฉันอาหารที่ขบฉันอาหารที่ละเอียดอ่อน อาหารที่เลิศรสอาหารดีๆทั้งนั้น มีนางสนมกำนัลพลอยปรนเปรอ อยู่ๆมาฉันอาหารหยาบ บางครั้งก็ เหมือนกับไปอยู่กับขอทานก็ฝึกให้ไปอยู่กับขอทานบางครั้งนะบางสำนักเนี่ยต้องอยู่กับเขาให้ได้อยู่กับชาวบ้านให้ได้ นี่คือการทำลาย ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ทำลายชั้นวรรณะ ทำลาย กิเลสที่อยู่ในตัวเรา ท่านฝึกมนุษย์ให้เป็นอย่างนี้ บางที่ที่อาตมาไปเดิน มีพระเจ้าถิ่น พระเจ้าที่ หวงเส้นทางบิณฑบาตก็เจอ อาตมาก็พูดเขาในหลักของความเมตตาธรรม เอาหลักพระธรรมวินัยมาคุยกัน บางรูปก็คุยกันรู้เรื่อง บางรูปก็รู้แต่แกล้งไม่รู้ ก็ผมบอกนะครับ มันจะเป็นกรรม นะครับเราบวชมาเพื่ออะไรเพื่อจะลงพระพุทธศาสนา หรือเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานหรือบวชมาเพื่อสร้างบารมีบวชมาเพื่อเป็นนักรบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อืมก็อย่าให้เสีย ชาติของการ เป็นมนุษย์และเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเลย การทำอย่างนั้นทำสังฆเภทนะครับ แบ่งชั้นวรรณะพระต่างถิ่นบิณฑบาตไม่ได้เท่ากับทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกกัน เวรกรรมหนักมากนะครับมีที่ไปที่เดียวคืออบายภูมิสี่สถานที่อยู่ของพระเทวทัต แต่พระพระเทวทัตยังดีกว่าพวกเรานะครับ ก่อนที่ ธรณีจะสูบลงไปอยู่ ในขุมมหานรกเนี่ยปลายคางของท่านเนี่ย ท่านอธิษฐานจิตเป็นครั้งสุดท้ายขอถวายคางนะ ให้กับพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยถูกพยากรณ์ว่าต่อไปจะต้องเป็นปัจเจกพุทธเจ้าพุทธะเนี่ย แต่ไม่รู้สมัยไหนละยุคไหนแล้วมันยาวนานแล้วนะ เนี่ย เราก็ต้องเตือนกันบอกกัน จิตสำนึกเนี่ย ต้องมี ในจิตในใจเราเนี่ยมันมีสองอย่างตีกันอยู่ อสัจธรรมกับอสังกับสัจธรรมความเป็นจริงนี่แหละ บางครั้งเนี่ยจิตมนุษย์เราบางครั้งก็เป็นเปรตเป็นอสูรกาย เป็นมาร ตะโกรธก็เป็นมารทันทีเลย อืมบางคนก็มีความโลภ เออโลภเพราะบิณฑบาตได้อยากกลัวพระรูปอื่นมาเนี่ยจะมาแย่ง เอ่อ เอกลาภ โอ้โห ถ้าท่านตัดตรงนี้ไม่ได้ก็ผมบอกให้ท่านสึกไปดีกว่าครับมันจะเป็นกรรมต่อตัวท่านเองตัวท่านเองสร้างกรรมไม่ใช่ผมไปสร้างกรรมหรอกผมมีหน้าที่ชี้ทางออกบอกทางถูก นะฮะ มีหน้าที่ชี้ทางออกบอกทางถูก แม้กระทั่งจะท่านจะไปโกหกคนจะจะตั้งใจหรือเจตนาก็ดีนะ ถ้าสมาธิท่านเกิดปัญญาท่านมี ท่านโกหกบุคคลคนนี้ผิดศีลไปแล้วข้อสอง ท่านจะรู้สึกบาป รู้สึกว่ามัวหมองรู้สึกว่าไม่สบายใจยิ่งไปโกหกผู้ที่เขาทรงศีลผู้ที่มีบุญบารมีอันสูงส่งปฏิบัติสายพระโพธิสัตว์ ท่านจะได้รับวิบากกรรมที่หนัก จิตของท่านเองนะมันจะทำร้ายท่านเองพาไปแต่ถ้าท่านทำในสิ่งที่บริสุทธิ์ผดผ่อง เออ ทำด้วยความเมตตาพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ให้ ก่อนเป็นผู้รับ นะ โลกเราจึงอยู่กันอย่างสันติสุข มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เป็นสัตว์ประเสริฐ ก็อย่าให้เกิด ตายไปเป็นเดรัจฉาน หรือพวกอมนุษย์กันเลย จิตสำนึกของท่านเองมันจะทำร้ายตัวท่านเองไม่มีใครทำร้ายท่านหรอก อย่างท่านมีความละโมบโลภมากเนี่ย ไม่รู้ถูกรู้ผิดเห็นพระต่างถิ่นต่างแดนมาเนี่ยไม่มีเมตตาธรรมเนี่ยไม่มีความเมตตาต่อภิกษุด้วยกันในพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าสติท่านมาเมื่อไหร่ปัญญาท่านมาเมื่อไหร่ ท่านจะเกิดความ ละอาย ทันที ถ้าจิตท่านมีอิริโอตปะคือความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ยท่านจะคิดว่าสิ่งที่ เราทำไปเนี่ยไม่สมควรเลย ท่านรู้หรือไม่พระที่มาต่างถิ่นต่างแดน ท่านรู้ไหมว่าเขามาบางทีเขาก็แค่บิณฑบาตฉันแค่นั้นแหละอย่างผมไปผมจะเอาอะไร ผมก็มาบิณฑบาตทำหน้าที่ของผม ครูบาอาจารย์ผมก็จะแต่งตั้งให้ผมเป็นตำรวจพระผมบอกไม่ต้องมาแต่งตั้งผมหรอกทุกวันนี้ผมก็ทำหน้าที่เป็นตำรวจพระอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปมี ใบ แต่งตั้งเขาเรียกทำด้วยจิตสำนึก ของความถูกต้องทั่วดีเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาของเรา มันมีสิ่งหนึ่งที่ผม เอ่อได้ไป เยี่ยมเยียน ผมต้องขอหยิบยกมาพูดนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยต่อผู้ที่เขา เอ่อไม่ชอบผมนะ เอ่อผมบิณฑบาตแล้วก็แวะไปที่ ไปพูดคุยกับที่ เขตนั้น เขตนั้นมันเขตพระโขนง วัดธาตุทอง อืม วัดธาตุทอง วัดนี้เผาศพเยอะมาก อืม เอกลาภนี่เยอะจริงๆ ผมก็เออวัดเขาคงจะ มีเมตตาเออ ขอพักได้ เวลาเราสัญจรมาจากต่างประเทศเพราะเป็นวัดใหญ่วัดดังมาก อืม ก็เลยเข้าไปคุยไปเรียนรู้ เอ่อไปสอบถาม ผลปรากฏว่าสิ่งที่อาตมาหวังพระบ้านนอกหวังว่าจะมาพักอาศัยวัดใหญ่ๆวัดโตมาเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ เอ่อความเมตตาในธรรมเนี่ย ก็ผิดหวัง นะครับ จากการสัมผัสและพูดคุยพระที่นั่นและญาติโยมนั่น การที่จะไปเข้าขอพักกุฏิ อย่างน้อยต้องมีเงินสองแสนผมนี่อึ้งเลยไม่เคยได้ยินเลย เออ สรุปแล้วผมไปก็ขอพักไม่ได้ ขนาดพักพระมาขอพัก ยังต้อง มีการค่าเซ้งกุฏิด้วยเหรอ มีการเซ้งกุฏิมันจริงหรือไม่ใช่หรือไม่แต่ผมได้ยินมาอย่างนั้นผู้รู้ช่วยตอบผมด้วยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าผิดหลักพระธรรมวินัยและมีแต่ความละโมบโลภมากศาสนาเราจะเสื่อม อขออภัยคนจะเสื่อมจากศาสนาศาสนาพุทธเราไม่มีวันเสื่อมพวกคุณน่ะจะทำกรรมให้กับตัวเองแล้วก็ทำกรรมให้กับ โอ้โห คนอีกหมู่มากเลย พระนี่นะจะไปอยู่ที่วัดธาตุทอง ต้องเสียเงิน เซ้งกุฏิ เช่ากุฏิกันสองแสนสามแสนเจ้าเหลือ ผมได้ยินได้ฟังแล้วอึ้งเลยมีด้วยเหรอครับอย่างนี้ ผมก็นึกถึงครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นครูบาอาจารย์รูปไหนจำไม่ได้พระอาจารย์สมพุทธหรือเปล่า ท่านบอกว่า ยุคใดที่ คน ทำทานเยอะๆ ยุคใดที่คนทำทานเยอะๆที่ชาวบ้านทำทานให้ทานเยอะๆหรือที่ใดที่ชาวบ้าน ให้ทานเยอะๆ พระภิกษุสงฆ์เราจะเสื่อมจากศาสนาเสื่อมเป็นเสื่อมจากพระภิกษุสงฆ์โดยทันที เพราะเอกลาภเนี่ยมันทำให้เสื่อม ไม่ได้เสื่อมจากศาสนานะเสื่อมจากการเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาหรือภิกขุในพระพุทธศาสนา ภิกขุคือผู้เห็นภัย พระสงฆ์แปลว่าวละหรือวโรแปลว่าผู้ที่ประเสริฐ ประเด็นนี้ถ้าผมได้ข้อมูลมาผิดเพี้ยนก็ขอกราบขอขมากรรมนะครับ แต่ต้องพูดกันเพื่อให้ศาสนาเราเนี่ย ที่อยู่ในประเทศศาสนาพุทธเราเนี่ยได้จรรโลงอยู่ไปจนครบ ห้าพัน ปี ผมเองก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่กี่วัน อืม แล้วผมก็พร้อมแล้ว อะไรมันจะเกิดขึ้นกับผม พร้อมรับ อย่างเก่งผมก็ตายจาก การเป็นมนุษย์ ดินน้ำลมไฟสลายไปแต่จิตวิญญาณของผมไม่ตายผมก็จะทำหน้าที่ของผมเท่าที่ผม พึงจะทำได้ พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ก็ช่วยตึกตองประเด็นนี้ด้วยนะ เราต้องช่วยกันนะครับครูบาอาจารย์ วัดบางวัดมีมหาปริญญาธรรมแปดปริญญาสิบเก้าไปกองกันอยู่ก็มี พระครูผู้ทรงคุณวุฒิทรงความรู้ก็ไปกองกันอยู่ก็มี ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะครับต้องการพวก ครูบาอาจารย์ที่ทรงความรู้ทรงคุณวุฒิพวกนี้ไปเผยแพร่ธรรมในสมัยพุทธกาลก็ ผู้ใดที่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าของเราพุทธองค์ของเราจนได้บรรลุธรรมเรียบร้อยแล้วนะพุทธเจ้าก็ออกไปตามแคว้นต่างๆบิณฑบาตไปโปรดโยม และก็ไปแสดงธรรม ไปเผยแผ่ธรรม ทุกวันนี้ภิกษุสงฆ์เราทำหน้าที่ตรงนี้แล้วหรือยังครับ ถามว่าท่านบวชมาเพื่ออะไร บวชมาเพื่อโปรดโยม หรือบวชมาเพื่อให้โยมโปรด บวชมาเพื่อไปนรกมหาอเวจีนรกหรือจะบวชไปบวชมาเพื่อไปเป็น พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลหรือจะไปนิพพานท่านก็พิจารณาด้วยจิตสำนึกของท่านเอง สวรรค์ในอกนรกอยู่ในใจ เราเตือนกันในฐานะที่เป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาด้วยกัน สาธุสาธุสาธุ